แตกหมดแล้ว เราจะมาเตรียมในส่วนของฐานเค้กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ ผมก็จะใส่เกลือลงไป คนเกลือกับแป้งให้เข้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใส่เนยจืดลงไปเป็นเนยเย็นนะครับ อันนี้แช่เย็นไว้ แต่ว่าไม่แข็งนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ขยำแป้งกับเนยนะครับให้เข้ากันนะ นี่นะครับก็ ผสมกันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาฟิล์มมาแรปแล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นก่อนนะครับ เรานำไปแช่เย็นนะครับ ให้เซตตัวสักประมาณ 15-20 นาทีครับ เดี๋ยวเราอบธัญพืชก่อนนะครับ ผมจะอบที่เป็นเม็ดใหญ่ก่อนนะ อัลมอนด์กับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับ ก็เวลาใส่ถาดก็กระจายกระจายนะครับ อย่าให้ทับกัน จะได้รับความร้อนได้ดีกว่านะ นำไปอบเลยครับ ผมก็จะอบที่อุณหภูมิ 150 องศาไฟล่างบนเป็นเวลา 8-10 นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับก็อบมาครบ 8 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำออกจากเตาเลย ธัญพืชเม็ดเล็กนะครับ เราใช้เวลาอบไม่นานนะตอนนี้ใส่ถาดแล้วเดี๋ยวเรากระจายให้ทั่วๆแผ่นนะครับ นำเข้าเตาอบเลยครับ ผมจะอบที่อุณหภูมิ 150 องศาไฟล่างบนประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการขึ้นรูปนะครับ เดี๋ยวเราชั่งน้ำหนักแป้งนะครับ แล้วเราก็ทำการรีเซ็ตก่อนนะ ผมจะใส่แป้งประมาณ 30 กรัมครับ ใส่แป้งลงไปเลย 30 กรัม เกิน ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการขึ้นรูปครับ โดยที่เนี่ยฮะกดดันแป้งนะครับ ให้เกาะที่ด้านข้างของตัวถ้วยจีบเรานะครับ แบบนี้ รอบเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องหนามากนะ เอาให้พอดีพอดีบางๆสวยๆนะครับ พอเวลาอบมาแล้วนี่ก็จะอร่อยเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าหนาเกินไปนะครับ มันก็ไม่อร่อย ขอบนะครับ ก็พยายามแต่งให้เท่าๆกันนี่ดันไปแบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตรงก้นนะครับ ก็แต่งให้เต็มก้นถ้วยเลยนะครับ แล้วก็กดให้มันเรียบๆแบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราต้องนำส้อมนะครับมากดตรงก้นนะครับเวลาที่อบเนี่ยจะได้มีรูระบายอากาศนะครับหรือระบายแก๊สด้านในนะมันจะได้แบบไม่พองนะครับออกมามันจะได้ไม่บวมนะ เราก็ขึ้นรูปเสร็จแล้วนะครับ นำไปอบเลยครับ ผมก็จะอบที่อุณหภูมิ150องศาไฟล่างบนเป็นเวลา15นาทีครับ เดี๋ยวเรานำออกจากเตาอบมาพักไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ตอนนี้ฐานของเราก็อบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพักไว้ให้เย็นแล้วจึงค่อยใส่ธัญพืชนะครับแล้วจึงนำไปอบอีกรอบหนึ่งนะครับต่อไปเราจะมาเตรียมผสมในส่วนผสมของธัญพืชนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของธัญพืชที่เราอบเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสม แต่ละตัวเนี่ยคละกันเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการปรุงรสนะครับผมก็จะใส่เกลือป่นลงไปครับนิดหน่อยฮะไม่ต้องเยอะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ไข่ขาวลงไปครับ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวเรารอในส่วนของตัวฐานนะครับแล้วเดี๋ยวเรานำไปกรอกใส่ฐานแล้วก็อบอีกทีหนึ่งครับตอนนี้ตัวฐานของเรานะครับก็เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็นำธัญพืชของเรานะครับใส่เข้าไปเลย พอใส่เสร็จแล้วนะครับก็กดให้ หน้าเรียบนะครับแบบนี้ พยายามคละนะครับ ก็อย่าใส่แอลมอนด์เม็ดเยอะเกินไปนะครับเพราะว่าต้นทุนสูงนะ ไม่ต้องระวัง หลังจากที่ใส่ธัญพืชเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำเข้าเตาอบเลยครับ ผมก็จะอบที่อุณหภูมิ130องศาไฟล่างบนพัดลมประมาณ 20-25 นาทีนะครับ หลังจากที่อบเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ในส่วนของตัวขนมเรานี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ เราก็นำออกมาจากพิมพ์นะ แล้วก็มาผึ่งไว้นะครับ ก่อนที่จะแพ็ค นะ เวลาถอดก็ถอดง่ายๆเลยครับ คว่ำแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่ทาร์ตของเราเย็นแล้วนะครับ เราก็นำมาใส่แพคเกจจิ้งของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใส่เค้กนะครับ ขนาด 3x3 นิ้วนะ ก็จะใส่ได้พอดีนะครับ 1 กล่องต่อ 1 ชิ้นเลย แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูถั่วมั๊ย ก็คือเป็นเมนูที่เรา ฟิวชั่นนะครับ ข้างในเนี่ยจะเป็นถั่วรวมนะครับ เป็น mix ธัญพืช ก็คือจะมีทั้งแอลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ เมล็ดฟักทองนะครับ ข้างนอกนี่ก็จะเป็นทาร์ตกรอบๆว่าแล้วชิมเลยดีกว่านี่ นี่ อร่อยมาก ข้างนอกนะครับจะเป็นทาร์ตกรอบๆร่วนๆนะ ส่วนข้างในเนี่ยจะเป็นคุกกี้ธัญพืชกรอบๆนะครับ อร่อยมากๆนะครับ รสชาติแบบลงตัวมากๆ เดี๋ยวผมไปคำนวณต้นทุนให้ดูดีกว่าว่าสำหรับเมนูนี้นะครับ ถั่วมั๊ย ต้นทุนต่อชุดเนี่ย เท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีนะครับ แต่บอกก่อนนะเมนูนี้เนี่ย ต้นทุนของวัตถุดิบค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะที่จะขายตลาดนัดนะครับ ก็ เหมาะสำหรับขายตามร้านกาแฟร้านเบเกอรี่นะครับ ที่ คนเขาเข้าไปเพื่อไปถ่ายรูปนะครับ เมนูนี้ก็จะชวนให้ถ่ายรูปได้อีกเมนูนึงเหมือนกัน ไปดูต้นทุนกันนะครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของถั่วมั๊ยกันหน่อยนะครับ เมนูนี้เป็นเมนูฟิวชั่นนะครับ ที่ผมผสมผสานระหว่างทาร์ตกับคุกกี้ธัญพืชนะครับ ซึ่งได้รสชาติที่อร่อยลงตัวมากๆเลยนะครับ วัตถุดิบทุกตัวเนี่ยผมจะใส่ค่ายิวไปด้วยนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ผมจะมีค่าเผื่ออื่นๆให้ 10% นะครับ ค่าเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปนะ สูตรนี้นะครับทำได้ทั้งหมด 16 ชิ้น ต้นทุนต่อชิ้นอยู่ที่ 19 บาท 10 สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับอาจจะไม่เหมาะที่จะขายตามตลาดนัดนะครับ เนื่องจากวัตถุดิบของเราที่ใช้เนี่ย เป็นเมนูที่ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ ร้านที่เหมาะสมสำหรับเมนูนี้ก็เป็นพวกร้านคาเฟ่ต่างๆนะครับ ร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่นะครับ ต้นทุนก็อยู่ที่ 25-35 25% สมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 54 บาท 58 สตางค์ ผมขาย 55 บาทครับ จะได้กำไรอยู่ที่ 35 บาท 90 สตางค์ ครับ ก็สำหรับเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยนะครับ ได้รสชาติที่อร่อยลงตัวมากๆ เสริมนิดนึงนะครับ ในการอบรอบสุดท้ายเนี่ย เราใช้ไฟไม่ต้องสูงมากนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าเกินสัก 130 แล้วกันนะครับ สามารถใช้ 120 ก็ได้ แล้วเราใช้ระยะเวลาในการอบนานหน่อย เปิดไฟล่างบนพัดลมนะครับ เปิดพัดลมด้วยนะครับ ก็จะทำให้ตัวขนมเนี่ยแห้งเร็วแล้วก็กรอบ ลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับ